วันนี้หลังจากที่ลุงทำงานเสร็จก็มานั่งอ่านคอมเมนต์เนาะ มันมีหลายคอมเมนต์เลยที่น่าตอบ แล้วมันมีหลายๆคอมเมนต์เหมือนกันที่ไม่น่าตอบเลย เพราะมันเป็นข้อมูลเชิงลบ แต่วันนี้ลุงจะเอาบางส่วนมาตอบ ฟังลุงนะ เอาเรื่องที่น่าตอบก่อน ลุงทำงานอะไร ลุงเปิดเพจขายรองเท้ามือสอง พวกเนี้ย เพจลุงชื่อขายเถอะลุง ส่วนคอมเมนต์ที่มันเป็นข้อมูลเชิงลบ ก็คือ ลุงไปโดนอะไรมา ลุงโดนน้ำกรดสาด ทำไมลุงถึงโดน อันนี้ลุงตอบไม่ได้ เพราะว่า คนที่ทำเนี่ยเขาเป็นคนตัดสินใจ ไม่ใช่ลุง ลุงเป็นผู้ถูกกระทำ การที่ลุงไม่พูดถึงผู้กระทำเลยเนี่ย ประเด็นที่หนึ่ง มันเป็นคดีความ สอง มันนานแล้ว และสาม ลุงเข้ามาในโลกโซเชียลเนี่ย ลุงไม่ได้ต้องการนำเรื่องพวกนี้มาเล่า ลุงแค่อยากนำความล้มเหลวที่ลุงมีอยู่เนี่ย มาให้ทุกคนเห็นว่ามันสามารถก้าวข้ามได้ วันนี้ลุงเลยอยากจะบอกกับทุกคนว่า ทุกคนมีสิทธิ์ถามไม่ผิด เพราะมันเป็นสิทธิ์ของคุณนะ แต่ลุงก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบ เพราะมันเป็นสิทธิของลุง ลุงแค่อยากอยู่กับปัจจุบัน แล้วทำปัจจุบันของลุงที่เป็นแบบเนี้ย ให้มีความสุขที่สุด แค่นั้น เชื่อลุง